ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์วันนี้เปิดใจซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองภาคสองแฟชั่นบอลไทย ควรเป็นไง หลังจากที่เราเป็นเทพในอาเซียนคัพเนี่ย
ฮะ
เราอุ่นเครื่องเราแพ้บุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
แล้วก็โดนยำในคิงส์คัพนะฮะฉะนั้นจากที่คุณไปอยู่ข้างบนเหมือนอย่างสวรรค์เลยนะฮะแล้วโดนอัดวันนั้นอ่ะ
อ่า
วันนี้เป็นยังไง
เป็นการเตือน อย่าหลงระเริงคุณแพ้ได้นะฟุตบอลถ้าเราจะต้องก้าวไป ในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้นเหมือนเดิม
คุณเป็นคนที่ละเอียดมากและผม happy มากเพราะปกติเนี่ยประเทศไทยทีมชาติไทยเนี่ยจะหล่อแค่ในสนามเป๊ะแม้กระทั่งวันนี้ผมไม่กล้าใส่รองเท้าแตะมาฮะเพราะผมเพราะผมผม
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าว่าผมทราบข่าวมาว่าวันที่มารายงานตัวคุณบอกเลยว่าห้ามขาสั้นห้ามรองเท้าแตะจะเป็นฮีโร่ในสนามแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆทุกรายละเอียดต้องใส่ใจ
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนวิดพื้นใช่ไหม คือการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเนี่ยจะต้องมี character ที่ที่ดูดี
เป็นฮีโร่
smart
อืม
เพราะว่าเด็กน้องๆที่ดูเราอยู่เนี่ยเขาอยากเป็นอย่างเรา
ครับ
มาใส่รองเท้าแตะ
อืม
หรือถือถุง ก๊อบแก๊บ
ก๊อบแก๊บ
มา รายงานตัวหรือมาทำอะไรที่แบบว่ามันดู
เออ มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
อีกอันหนึ่งที่ผมคาใจมากต้องถาม
ครับ
เวลาเราเห็นนักกีฬาเมืองนอกลงมาจากเครื่องบินนี่เขาลงมาเท่มากนะ
ใช่ถือทุกอย่าง
ของเราบางครั้งผมเห็นอย่างเงี้ยเป็นนั่งอยู่ตรง airport เงี้ย
มันมันยังไงมันดูไม่ smart ไม่เท่นะแชมป์นะ
คือเรื่องนี้เรื่องนี้มันต้อง
ที่ต้องการให้นักบอลทุกคน เข้ามาอยู่ในแคมป์จะต้องมีความ ละเอียด
ครับ
ในทุกๆเรื่อง
เก่งไม่เก่งสำคัญแต่สำคัญกว่าคือวินัยและเชื่อฟังโค้ช
ใช่
ผมมีนักบอลมาห้าคน
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
จะให้พี่เรียงจากห้าไปหนึ่ง ห้าเนี่ยคือพี่คิดว่าน่าจะคุมยากที่สุดส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะคุมง่ายและอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดผมมีอยู่ห้าคน
อือฮึ
เมสซี่ โรนัลโด
โอ้โห
บาโลเตลลี่สลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็ชาลิวชัปปุย
โอ้ คนแรกเลยชับปุยก็
คน <laughs> happy ที่สุดที่อยู่ด้วยกันชัปปุย
เมสเมสซี่
เมสซี่เป็นที่สอง
โรนัลโด
โรนัลโดที่สามอะไรฮะฉะนั้นสี่กับห้าจะแย่งกันนะฮะระหว่างสลาตันกับ
สลาตัน
สลาตันแล้ว
สลาตันแล้วก็บาโลเตลลี่
ทำไมเขาคุมยากอ่ะ
เขาเรียกม้าดีต้องพยศนะ
อืม
แต่จริงๆเขาต้องการดูว่าคนที่เป็นผู้นำเขาเนี่ย
เอาเขาอยู่ป่ะ
ต้องต้องเขาเรียกว่าต้องให้ใจด้วยเอาเขาอยู่ไหมจริงๆเขามีวินัยอยู่แล้วแหละ
เออ อืม
เพียงแต่ว่าเขาต้องยอมรับ กับคนที่เป็นผู้นำของเขาเนี่ย ให้ให้ใจเขาไหม
เนี่ยแสบดิดูดูจะไปแย่งเพื่อนยิงจุดโทษฮะเหมือน <laughs> เหมือนเด็กไม่ได้ของเล่นไม่ยอมเดินออกมานะฮะกัปตันทีมต้องจูงออกมาดูดู และนี่หลุดเดียวทำโชว์แป๊กโดนเปลี่ยนออกทะเลาะกับโค้ช ช็อตเด็ดเผ็ดมันยังมีอีกเพียบคืนวันอาทิตย์นี้ดูเต็มๆฮะสี่ทุ่มสิบห้าในสปอร์ตมาเฟียทางช่องสาม Variety ช่องยี่สิบแปดหรือสามสิบแปด
เขาเรียกว่ามีจุดเดือดของมันอยู่อารมณ์ร้อนนะอารมณ์ร้อนนะ
เจอกันมันแน่
ขอขอต่อยเลยถูกไหมใช่ไหม
คุณไม่ สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ไหม
อาทิตย์นี้มีชก
แชมป์จัดไป
จัดไป
จัดไป
ครับเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ส่งต่อกับพี่ทางสามท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เสียดายนะ คุณอิงไม่ได้อยู่ในช่วงต้นจะชวน
โอ้
โหวตซะหน่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วประเด็นที่เราชวนคุณผู้ชมลองโหวตกันเล่น ๆ ดูเนี่ยนะคะเป็นประเด็น
อืม
Talk of the Town ซึ่งตอนนี้มีการพูดถึงกันไปในโลกอินเทอร์เน็ตทั่วเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าต้นตอมันมาได้ยังไงชุดเจ้าปัญหาชุดนี้ชุดเดรสชุดนี้ค่ะ
ใช่ครับ อืมฮึ ใช่อ่า
ถูกโพสต์อยู่ใน Tumblr ซึ่งเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมนะคะ โดยใช้ชื่อว่า user user ก็คือ Swig นะคะ เธอโพสต์ชุดนี้ได้เพียงวันเดียว แล้วก็มีข้อความบอกว่าฉันกับเพื่อนเนี่ยเถียงกันมานานแล้วว่าชุดนี้มันสีอะไร เถียงกันจนจะเป็นโรคประสาทอยู่แล้วช่วยดูหน่อยซิว่าสีอะไรกันแน่
อืม อืม
หลังจากนั้นก็มีการถกเถียงเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าเห็นไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเห็นเป็นขาวทอง บางคนเป็นน้ำเงินดำกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยค่ะ สื่อทั่วโลกก็นำเสนออย่างไทม์เนี่ยได้อ้างอิงนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันที่ ศึกษาเรื่องของการมองเห็นสีนะคะ ออกมาบอกเลยบอกว่าตั้งแต่ศึกษาเรื่องการมองเห็นสีที่แตกต่างมานาน
อืม
สามสิบ ปีครั้งนี้ล่ะค่ะ เรียกว่าเห็นต่างกันมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะคะ
อืม
วงการสหรัฐเอง วงการบันเทิงเซเลบก็ออกมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเทเลอร์สวิฟต์เธอบอกว่าเธอเห็นเป็นสีน้ำเงินดำ
ครับ
ส่วนเอเลนเดเดเจเนเรสพิธีกรชื่อดังบอกว่า โอ้โห ปัญหานี้ทำให้โลกแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยนะ ฝั่งน้ำเงินดำกับฝั่งขาวทอง
อ่า ครับ
ก็ยังถกเถียงกันมีบางเว็บเนี่ยนะคะ
อ่า
ถึงขั้นทำโพลเลยเหมือนกันนะคะปรากฏว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเห็นเดรสชุดนี้เป็นขาวกับทองขณะที่ร้อยละยี่สิบห้าเห็นเป็นน้ำเงินดำ
อืม อ่าฮะ ครับฮะ
คุณผู้ชมที่ส่งมาอยู่ฝั่งไหน
ใช่ครับฮะ
อยู่ฝั่งไหนนะคะ
อันนี้อันนี้เป็นผลสำรวจจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยวสักครู่ว่าผลในรายการเราจะเป็นยังไงแต่ว่าคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลศูนย์ปฏิบัติการสาธารณสุขแยกสองบอกอย่างนี้ครับว่าจะเห็นสีแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับแสงกับเงาแต่อีกประเด็นหนึ่งคุณหมอบอกน่าสนใจนะเป็นการทดสอบอารมณ์ครับคือถ้าอารมณ์ดีแจ่มใสร่าเริงจะเห็นเป็นสีขาวทองแต่ถ้าเห็นเป็นน้ำเงินดำหรือเทาฟ้าหมายถึงคุณกังวลและก็เครียดเฉลยครับผู้ชมของเราเรื่องเด่นเย็นนี้กดหนึ่งเห็นเป็นสีขาวทอง
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และเห็นเป็นสีน้ำเงินดำ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นสรุปผู้ชมของเราอารมณ์ดีแจ่มใสร่าเริงครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็นี่ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับในโลกโซเชียลมีเดียขณะนี้กำลังพูดถึงคลิปนี้ที่ออกมานะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นครับว่าเป็นคลิปของสาวคล้ายๆพริตตี้แต่เต้นเหมือนโคโยตี้แล้วก็ไปนัวเนียนัวเนียนะฮะกับเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเป็นงานเลี้ยงของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนะครับซึ่งในโลกโซเชียลมีเดียก็เลยพูดถึงครับว่าการที่พริตตี้สาวเนี่ยไปทำอย่างนี้บางช่วงก็ไปนั่งคล่อมในเครื่องแบบเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและเป็นงานจัดเลี้ยงของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะและเจาะข่าวเด่นในช่วงหน้านะคะวันนี้คุยต่อกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะถึงประเด็นที่เรื่องของห้องน้ำในวัดร่องขุ่นทำไมถึงไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนนั้นใช้บริการวันนี้ไปติดตามเบื้องหลังกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและช่วงนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ